จ๊ะเอ เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะเด็กๆในวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้เด็กๆจะมาเจอกับครูอีทอีกแล้วนะคะ วันนี้เด็กๆจะมาเรียนเรื่องการคูณแล้วนะ เป็นการคูณจำนวน1หลักกับจำนวน2หลัก โดยการตั้งคูณนะคะ วิธีการคูณเด็กๆต้องรู้จักกันก่อนนะ ถ้าเรานำมาแสดงวิธีทำจะเอาจำนวน2หลักนะคะ ขึ้นเป็นตัวตั้งนะ เวลาคูณเด็กๆจะนำตัวคูณไปคูณกับตัวตั้งทุกหลักเลยนะคะ โดยเราจะเริ่มจากหลักหน่วยก่อนเสมอนะเดี๋ยวเรามาลองดูตัวอย่างของคุณครูบ้างนะคะ โจทย์ของครูอีทก็คือ 42 คูณ 3 เวลาเด็กๆคูณแสดงวิธีทำเด็กๆก็เอา 42 เป็นตัวตั้งนะคะ และก็เอา 3 เป็นตัวคูณ เด็กๆเวลาตั้งต้องตั้งเลขให้ตรงหลักนะ หลักหน่วยตรงหลักหน่วยเสมอนะคะ เราก็จะเริ่มคูณที่หลักหน่วยก่อนนะ ก็คือ 3 คูณ 2 3 คูณ 2 เด็กๆสามารถท่องได้สูตรคูณแม่ 3 ก็ได้ หรือแม่ 2 ก็ได้ เพราะอะไร เพราะการคูณสามารถสลับที่กันได้ ผลคูณจะมีค่าเท่ากัน แต่คุณครูอีทกันการเด็กๆงง คุณครูอีทก็เลยเอา 3 ที่เป็นตัวคูณคูณ 2 นะ ก็เลยจะต้องท่องสูตรคูณแม่ 3 อ้าว เพราะนั้นเราท่องสูตรคูณแม่ 3 พร้อมกัน 3 1 3 3 2 6 เด็กๆก็เอา 6 ลงมาใส่เป็นคำตอบด้านล่างนะคะ แต่เด็กๆอย่าลืมว่าต้องให้ตรงกับหลักหน่วยเสมอนะ ย้ำแล้วนะ เพราะมันเป็นคำตอบของหลักหน่วย ต่อไปเราก็คูณที่หลัก 10 โดยเอา 3 ตัวคูณไปคูณหลัก 10 ก็คือเลข 4 3 คูณ 4 หรือเด็กๆจะเอา 4 คูณ 3 ก็ได้ เพราะเวลาท่องสูตรคูณคำตอบของมันก็เท่ากัน เหมือนเดิมครูอีทกันการเด็กๆงง ก็เลยเอาท่องสูตรคูณแม่ 3 เพราะ 3 เป็นตัวคูณใช่ไหมคะอ่ะเรามาท่องแม่ 3 พร้อมกัน 3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 เด็กๆก็เอาเลข 12 ลงมาใส่นะคะ เวลาใส่ใส่เลขให้ตรงหลักนะ มันตรงค่าของหลัก 10 แต่เด็กๆดูเลข 1 มันเป็นตัวที่ 3 มันจึงเป็นค่าของหลักร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องขยับเลข 1 ขึ้นมาอีก 1 ตำแหน่งนะ ไม่ใช่ไปเขียนตรงกับหลัก 10 นะ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้จะตอบได้เท่ากับ 126 ครูอีทอธิบายให้เด็กๆฟังเป็นตัวอย่างแล้วนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในแบบฝึกหัดในหนังสือกันบ้างนะคะ เดี๋ยวไม่ต้องกลัว เราทำไปพร้อมๆกันนะ ข้อ 1 3 คูณ 31 เด็กๆดูโจทย์นะคะ 3 คูณ 31 แต่เด็กๆดูวิธีทำเราเอา 31 เป็นตัวตั้ง เห็นไหมคะ แล้วเอา 3 เป็นตัวคูณ เพราะอะไร เพราะว่าถ้าเราเอา 3 เป็นตัวตั้งแล้วเอา 31 เป็นตัวคูณ เด็กๆท่องแม่ 31 ได้ไหมลูก ไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆจึงต้องเอาสลับ โดยเอาจำนวนน้อยเป็นตัวคูณ เพราะหลักในการคูณเวลาเด็กๆคูณตัวเลข แล้วเด็กๆต้องคูณทีละหลักนะ โดยขั้นแรกเราจะเริ่มต้นที่หลักหน่วยก่อนเสมอ ก็คือเอา 3 ไปคูณ 1เมื่อเอา 3 ไปคูณ 1 เด็กต้องท่องสูตรคูณแม่อะไรคะ ใช่ค่ะ แม่ 3 3 1 3 ใส่ 3 ข้างล่างเป็นคำตอบเห็นไหมคะ หลังจากเด็กๆคูณหลักหน่วยเสร็จแล้วเด็กๆก็เอาตัวคูณไปคูณหลัก 10 ต่อ ก็คือเลขอะไรลูกเลข 3 3คูณ3เด็กๆก็ท่องสูตรคูณแม่ 3 3 1 3 3 2 6 3 3 9 เด็กๆก็ใส่ 9 ลงในคำตอบด้านล่างให้ตรงหลักนะ มันเป็นคำตอบของหลัก 10 เด็กๆต้องใส่คำตอบให้ตรงเลขหลัก 10 นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จะตอบได้เท่ากับ 93 ต่อไปเรามาดูข้อที่ 2 นะคะ ข้อที่ 2 โจทย์บอกว่า 22 คูณ 4 เด็กๆก็เอา 22 เป็นตัวตั้งได้เลยถูกไหมคะ เพราะอะไร เพราะตัวคูณคือ 4 คือเลขหลักเดียว เพราะนั้นมันคูณง่ายแน่ เด็กๆก็เริ่มต้นเหมือนเดิมคือหลักหน่วยคูณหลักหน่วยก่อน ก็คือ 4 คูณ 2 เด็กๆก็ท่องสูตรคูณแม่อะไรลูก แม่ 4 4 1 4 4 2 8 เด็กก็ใส่ 8 เป็นคำตอบด้านล่างเห็นไหมคะ ที่เขาใส่ไว้ให้เราดูแล้ว เด็กๆหลังจากคูณหลักหน่วยเสร็จแล้ว เด็กๆก็ไปคูณหลักอะไรคะ ไปคูณหลัก 10 ถูกไหม ก็เอา 4 ไปคูณ 2 2 ตัวนี้คือ 2 ของตำแหน่งหลัก 10 นะ เหมือนเดิมท่องสูตรคูณแม่ 4 อ้าวก็คือ 4 1 4 4 2 8 เด็กก็เอา 8 ใส่ให้ตรงกับหลัก 10 เพราะมันเป็นคำตอบของหลัก 10 ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้เด็กๆใส่ในตอบตอบต้องได้เท่ากับเลขคือ 88 ต่อไปเด็กๆมาดูโจทย์ข้อที่ 3 นะคะ โจทย์บอกว่า 40 คูณ 2 เด็กๆก็สามารถเอา 40 เป็นตัวตั้งได้เลยใช่ไหมคะ และตัวคูณคือเลข 2 เด็กๆเวลาเขียนอย่าลืมนะตั้งเลขให้ตรงหลักด้วย เหมือนเดิมการคูณเริ่มต้นจากหลักหน่วยก่อนเสมอ เด็กๆก็เอา 2 ไปคูณ 0 เราเรียนไปแล้ว 0 ไม่ว่าจะคูณเลขอะไรก็ตาม ก็จะได้เท่ากับ 0 มันก็ใส่ลงเป็นคำตอบด้านล่างที่เด็กๆเห็นอยู่ใช่ไหมคะ หลังจากเด็กๆคูณหลักหน่วยเสร็จแล้ว เด็กๆก็ต้องเอาไปคูณหลัก 10 ก็คือเอา 2 ไปคูณ 4 ในตำแหน่งหลัก 10 เราก็ท่องสูตรคูณแม่ 2 2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 เด็กๆก็ใส่เลข 8 ให้ตรงกับเลขในหลัก 10 เพราะมันเป็นคำตอบของเลขหลัก 10 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้ตอบตอบเด็กๆต้องใส่เลขอะไรเอ่ย 80 เอาละค่ะ ต่อไปเรามาดูข้อที่ 4 นะคะ ข้อที่ 4 โจทย์บอกว่า 51 คูณ 7 เด็กๆก็เอาเลข 51 เป็นตัวตั้งได้เลยใช่ไหมคะ แล้วก็เอา 7 เป็นตัวคูณ เริ่มต้นเหมือนเดิมก็คือเอาไปคูณหลักหน่วยก่อนใช่ไหมคะ ก็เอา 7 ไปคูณ 1 ก่อน 7 คูณ 1 ก็เด็กๆก็ท่องสูตรคูณแม่อะไรลูก แม่ 7 7 1 7 เด็กๆก็เอา 7 ลงมาใส่คำตอบด้านล่างเห็นไหมคะ เขาใส่ให้เราแล้วเนาะ หลังจากเด็กๆคูณหลักหน่วยเสร็จแล้วเด็กๆก็ต้องเอาไปคูณหลัก 10 ก็เอา 7 ไปคูณหลัก 10 ก็คือ 7 ไปคูณ 5 เห็นไหมคะ ก็ท่องสูตรคูณแม่ 7 ก็คือ 7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 5 35 เด็กๆก็เอาเลข 35 ลงมาใส่ให้ตรงหลัก 10 นะคะ แต่เด็กๆเวลาเขียนเด็กๆเอาเลข 3 ขยับมาด้านหน้านิดนึงนะ เพราะว่าตำแหน่งของเลข 3 ตัวนี้คือค่าของหลักร้อยนะคะ ดังนั้นคำตอบในข้อนี้ก็คือ 357 ต่อไปเรามาดูในข้อที่ 5 กันนะคะ ข้อที่ 5 โจทย์บอกว่า 4 คูณ 72 แต่เวลาเราแสดงวิธีทำให้เด็กๆเอาเลขอะไรเป็นตัวตั้งคะในโจทย์เอา 72 เป็นตัวตั้งใช่ไหมคะ คูณด้วยเลขอะไรลูก ด้วยเลข 4 เพราะฉะนั้นเอา 4 ไปเป็นตัวคูณ เมื่อเด็กๆเขียนตัวคูณเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็เอาตัวคูณเหมือนเดิมคูณหลักอะไรก่อนคะ หลักหน่วยก็คือเอา 4 ไปคูณ 2 เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ท่องสูตรคูณแม่ 4 อ้าวท่องพร้อมกัน 4 1 4 4 2 8 เด็กๆก็เอา 8 ใส่ลงเป็นคำตอบของหลักหน่วย เด็กๆคูณหลักหน่วยเสร็จแล้วต่อไปเราก็ไปคูณเลขหลัก 10 ก็คือเลข 7 ใช่ไหมคะ ก็เอา 4 ไปคูณ 7 เหมือนเดิม ท่องแม่อะไรล่ะ แม่ 4 ก็ได้หรือแม่ 7 ก็ได้ เพราะอะไร เพราะเวลาท่องการคูณสลับที่กันได้นะคะอ่ะแต่เราเอาง่ายๆ เราจะได้ไม่งง เราก็คูณด้วยแม่ 4 แล้วกันเนาะ เราก็มาท่องแม่ 4 พร้อมกันนะคะอ่ะ4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28เด็กๆดูเขาเขียนเลข 8 ให้เราไว้แล้วใช่ไหมคะ เพราะนั้นเราเหลือเลขอะไรด้านหน้าก็คือเลข 2 ซึ่งมันเป็นตำแหน่งของเลขหลักร้อย ดังนั้นข้อนี้จะตอบได้เท่ากับ 288 เรามาดูข้อสุดท้ายในหน้า 176 กันนะคะอ่ะเด็กๆดู โจทย์บอกว่า 62 คูณ 3 เดี๋ยวมาดูวิธีทำเขาไม่ได้เขียนให้เราเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เด็กๆค่อยๆเขียนไปพร้อมคุณครูนะ เด็กๆเอาเลขอะไรเป็นตัวตั้งคะ ใช่เลยเลข 62 ใช่ไหมคะอ่ะเด็กๆเขียนลงไปเลยนะ ต่อไปเด็กๆเอาเลขอะไรเป็นตัวคูณคะ เก่งมาก เอาเลข 3 เป็นตัวคูณ แล้วเมื่อเด็กๆเขียนเสร็จแล้ว เหมือนเดิมค่ะวิธีการคูณ เริ่มต้นจากหลักอะไรก่อนเสมอ หลักหน่วย เพราะฉะนั้น 3 ต้องไปคูณเลขอะไรคะ 3 ต้องคูณ 2 เด็กๆท่องสูตรคูณแม่อะไรดี แม่ 3 ถูกไหมคะอ่ะพร้อมกัน 3 1 3 3 2 6 เด็กๆก็ใส่เลข 6 ถูกไหมคะ เขียนให้ตรงหลักหน่วยด้วยนะ เพราะมันคือคำตอบของเลขหลักหน่วย เมื่อเด็กๆคูณเลขหลักหน่วยเสร็จแล้ว ก็เอา 3 ไปคูณเลขหลักอะไรต่อคะ ใช่เลยต้องไปคูณเลขหลัก 10 ก็คือเลข 6 เด็กๆจะเอา 3 คูณ 6 หรือ 6 คูณ 3 ก็ได้นะคะ แต่เพื่อนกันการงงครูอีกก็เอา 3 คูณ 6 แล้วกันเนาะ เพราะฉะนั้นก็ท่องสูตรคูณแม่ 3 อ้าวท่องพร้อมกัน 3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 3 6 18 เด็กๆก็ใส่เลข 18 โดยเอาเลข 1 ขยับไปอีก 1 ตำแหน่ง เพราะมันเป็นตำแหน่งของหลักร้อยถูกไหม ดังนั้นข้อนี้จะตอบได้เท่ากับ 186 เอาละค่ะ เด็กๆเปิดหน้าต่อไปได้เลยนะคะ เห็นหรือเปล่าเอ่ย เรามาดูข้อที่ 1 นะคะ ข้อที่ 1 โจทย์บอกว่า 14 คูณ 2เด็กๆมาดูวิธีทำเขาตั้งให้เราแล้ว คือเอา 14 เป็นตัวตั้ง คูณด้วย 2 เหมือนเดิมค่ะ ขั้นตอนการคูณ เริ่มที่หลักอะไรก่อนเสมอ หลักหน่วยก็คือ2คูณ4เด็กๆจะเอา2คูณ4หรือ4คูณ2ก็ได้ แต่การงงคุยก็ได้เอา2คูณ4เพราะฉะนั้นเราก็ท่องสูตรคูณแม่2อ่ะท่องพร้อมกัน2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 เด็กๆก็ใส่ 8 ให้ตรงกับหลักหน่วยถูกไหมคะ หลังจากเด็กคูณหลักหน่วยเสร็จแล้วเราต้องไปคูณหลักอะไรต่อคะ หลัก10ก็คือ2คูณ1 2คูณ1ง่ายๆเลยเอาท่องพร้อมกัน2 1 2 เด็กๆก็ใส่ 2 ให้ตรงกับหลัก10นะ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้จะได้เท่ากับ28ข้อ 2 โจทย์บอกว่า 10 คูณ 8 วิธีทำเขาก็ตั้งให้เราแล้วว่าเอา 10 เป็นตัวตั้ง คูณด้วย 8 เหมือนเดิมเริ่มจากหลักอะไรก่อนเสมอคะ หลักหน่วย เพราะฉะนั้นก็เอา 8 ไปคูณ 0 เราเคยเรียนไปแล้ว ไม่ว่าจะ 8 คูณ 0 หรือ 0 คูณ 8 หรือ 0 จะไปคูณอะไรก็ตาม มันก็ได้เลข 0 เด็กๆก็ใส่ลงมาให้ตรงหลักนะคะ ต่อไป เราจะคูณหลักอะไรต่อคะ หลังจากเสร็จหลักหน่วยแล้ว หลักสิบถูกต้อง ก็เอา 8 ไปคูณกับ 1อ้าว 8 คูณ 1 ท่องไม่ยากเลย ท่องพร้อมกัน 8 1 8 อย่าลืมใส่ 8 ให้ตรงหลักสิบนะ เพราะอะไร เพราะเป็นคำตอบของหลักสิบ ดังนั้นข้อนี้ตอบเท่ากับ 80 ต่อไปข้อ 3 โจทย์บอกว่า6คูณ41 เอาละค่ะ เรามาแสดงวิธีทำ เด็กๆเอา 6 เป็นตัวตั้งได้ไหมลูก ก็ได้อยู่นะ แต่เวลาคูณเราต้องคูณด้วยแม่ 41 เลยนะ ไหวไหม ไม่ไหว เพราะฉะนั้นเราก็สลับตำแหน่งกันได้ โดยเอาเลขอะไรเป็นตัวตั้งคะ 41 เป็นตัวตั้งคูณด้วย 6 อย่าลืม 6 เป็นเลขหลักหน่วยนะคะ เขียนเลขให้ตรงหลักนะ เด็กๆเขียนเสร็จแล้วเราก็มาคูณได้หรือยังคะ ได้แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาเราคูณเราเริ่มจากหลักอะไรก่อนเสมอคะ หลักหน่วยก็คือ6คูณ1อ้าว6คูณ1ท่องไม่ยาก6 1 6 เด็กๆต้องใส่เลข 6 ให้ตรงหลักหน่วยนะ เพราะมันเป็นคำตอบของหลักหน่วย หลังจากเราคูณหลักหน่วยเสร็จแล้วเหมือนเดิมคูณหลักอะไรต่อคะ ถูกหลักสิบ หลักสิบก็คือ6คูณ4หรือเด็กๆจะเอา4คูณ6ก็ได้เพราะได้คำตอบเหมือนกัน แต่ครูอีทกันการงงคุยก็เลยเอา6คูณ4อ้าวช่วยกันท่องแม่6หน่อย พร้อมกัน6 1 6 6 2 10 2 6 3 18 6 4 24เวลาเด็กๆเขียนเด็กๆเขียน24ใช่ไหมคะแต่เด็กๆต้องดูนะเลข2มันเป็นเลขตัวที่3มันเป็นค่าของหลักร้อยเพราะฉะนั้นมันต้องขยับด้านหน้าไปอีกหนึ่งตำแหน่งนะคะ เวลาเขียนก็จะไม่ตรงกับเลขหลักสิบนะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเท่ากับ246 ข้อที่ 4 30 คูณ 7 เด็กๆสามารถเอา 30 เป็นตัวตั้งได้เลยนะ เพราะนั้นเด็กเอา 30 เป็นตัวตั้ง คูณด้วย 7 เด็กๆเขียนเสร็จแล้วเราก็จะมาคูณหลักอะไรก่อนเสมอคะ ย้ำทุกข้อเลยไม่รู้เบื่อหรือยังหลักหน่วย ก็คือ7คูณ0อ้าวเราก็เคยสอนไปแล้วไม่ว่าจะ7คูณ0หรือ0คูณ7หรือ0คูณเลขอะไรก็ตามก็ได้เท่ากับ 0เพราะฉะนั้นใส่0ลงมาให้ตรงกับหลักหน่วยนะคะ หลังจากเด็กๆคูณหลักหน่วยเสร็จแล้วเด็กๆต้องคูณหลักอะไรต่อลูก เด็กๆคงคิดว่าครูย้ำแล้วย้ำอีกถูกต้องค่ะย้ำเพื่อให้เด็กๆจำได้ก็คือหลัก10หลัก10ก็คือ7คูณ3หรือเด็กๆจะเอา3คูณ7ก็ได้เพราะได้คำตอบเท่ากันถูกไหมคะแต่การงงคุยก็เลยเอาตัวคูณขึ้นมาคูณก็คือ7คูณ3 7คูณ3ก็ต้องท่องแม่7อ้าวท่องพร้อมกัน7 1 7 7 2 14 7 3 21เวลาเด็กๆจะใส่21เด็กๆสังเกตนะเลข2เป็นตำแหน่งที่3มันเท่ากับอยู่ในเลขของหลักร้อยเพราะฉะนั้น2ต้องขยับด้านหน้าไป1ตำแหน่งตรงเลขหลัก10ไม่ได้นะคะเด็กๆบอกคุยย้ำอยู่นั่นแหละแต่ต้องย้ำลูกเพราะเด็กๆชอบลืม ดังนั้นข้อนี้จะตอบเท่ากับ210ข้อ5 3คูณ52เด็กๆเอา3เป็นตัวตั้งได้ไหมคะจริงๆมันก็ได้นะแต่เด็กๆต้องเป็นตัวคูณต้องแม่52ไหวไหมคะไม่ไหวใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราทำยังไงดีเราก็สลับที่กันเอา52เป็นตัวตั้ง คูณด้วย3เด็กๆเขียน52คูณ3เสร็จหรือยังคะ เหมือนเดิมเวลาคูณเด็กๆต้องเริ่มที่หลักอะไรก่อนคะ หลักหน่วย ก็คือการเอา3คูณ2หรือเด็กๆจะเอา2คูณ3ก็ได้นะเพราะอะไรเพราะได้คำตอบเท่ากันแต่ครูอิดกันการงงครูก็เลยเอา3ที่เป็นตัวคูณคูณกับ2เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องท่องสูตรคูณแม่อะไรลูก แม่3ใช่ไหมคะอ่ะเรามาท่องพร้อมกัน3 1 3 3 2 6 เด็กๆต้องใส่เลข 6 ให้ตรงหลักหน่วยนะ บางคนบอกคุณย้ำแล้วย้ำอีกใช่ค่ะเพราะอะไรเพราะบางคนชอบเขียนเลขไม่ตรงหลักนะ หลังจากคูณหลักหน่วยเสร็จแล้วเด็กๆก็ต้องมาคูณหลัก 10 ก็คือ3คูณ5หรือเอา5คูณ3ก็ได้ใช่ไหมคะแต่คุยกันการงงก็เลยเอา3คูณ5 3คูณ5เราก็ต้องท่องสูตรคูณแม่อะไรลูกแม่3อ่ะท่องพร้อมกัน3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15เด็กๆก็ต้องใส่เลข15ใช่ไหมคะและเมื่อเอาลงมาเขียนเลข1จะอยู่ในตำแหน่งที่3ซึ่งมีเป็นค่าของหลักร้อยเพราะฉะนั้นเด็กๆต้องขยับเลข1ไปด้านหน้า1ตำแหน่งนะคะอย่าลืมนะเพราะเลขมันไม่ตรงหลักกันนะคะครูอีทต้องย้ำเด็กๆบ่อยๆนะเพราะเด็กๆบางคนชอบเขียนเลขไม่ตรงหลักนะคะ ดังนั้นข้อนี้ตอบได้เท่ากับ156
เอาละค่ะ เรามาดูข้อ 6 ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อนี้คุณครูจะให้เด็กๆลองทำเองดูนะ ดูสิ เราเรียนมาแล้วหลายข้อ และให้เด็กๆลองคูณข้อเดียว ทำได้ไหมเอ่ย ถ้าเกิดใครเสร็จแล้วส่งคุณครูด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราเจอกันแค่นี้นะคะ แล้วเรามาดูกันในคลิปหน้าว่าเราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันต่อไป บ๊ายบายค่ะเด็กๆ